Smoking something much louder. She asked me if I do this every day. I said I.
และแล้วก็มาถึงพี่โยชิ ชื่อจริงของเขาคือ Kanemoto Yoshinori เขาเกิดที่เมืองโกเบ จังหวัดเคียวโงะ ประเทศญี่ปุ่น เขาอยู่กับแม่และพี่สาว พ่อของเขาเสียไปตั้งแต่เขาอยู่ม หนึ่ง และมีเพียงแม่ที่ทำงาน โดยแม่ของเขานั้นป่วยอยู่ แต่ก็ยังต้องออกไปทำงาน เพื่อหาเงินมาเลี้ยงดูครอบครัว เขาเกิดเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ปี สองพัน กรุ๊ปเลือด เอ น้ำหนัก หกสิบห้า กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เซนติเมตร ตำแหน่งในวงของเขา เขารับหน้าที่เป็นแรปเปอร์และเป็นแดนเซอร์ให้กับวง เขามีชื่อเล่นและฉายามากมาย อย่างเช่น เจ้าแห่งการทำลายล้าง เพราะว่าเขานั้นทำของพังอยู่บ่อยๆ เช่น เขาทำกลอนประตูพัง และเขายังมีชื่อเล่นว่าบิกาจู ซึ่งเป็นชื่อที่จีฮุนตั้งให้ ในปี สองพันสิบหก โยชิได้เข้าร่วมออดิชั่นกับค่าย วาย จี Japan หลังจากเขาผ่านการออดิชั่น เขาก็ได้ฝึกอยู่ที่ญี่ปุ่นกับทาง วาย จี Japan หลังจากนั้นเขาได้รับการคัดเลือก และเขาก็ได้เป็น เจ็ด คนที่ได้เดินทางมาเกาหลีใต้เพื่อแข่งขันในรายการ วาย จี Treasure Box หลังจากที่เขาแข่งขันในตอนแรก เขาไม่ได้รับเลือกให้เข้าไปในกลุ่มหลักอย่าง Treasure และในตอนที่เขาแข่งรายการอยู่นั้น เขาเคยพูดว่า ในตอนที่ผมหันหลังกลับไปมองครอบครัว มันยิ่งทำให้ผมไม่สามารถที่จะยอมแพ้ได้ แต่สุดท้ายเขาก็ได้ตกรอบไปในตอนที่ เก้า ของรายการ อย่างไรก็ตามเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ปี สองพันสิบเก้า วาย จี Entertainment ก็ได้ออกมาประกาศว่าเขาจะจัดตั้งกลุ่มที่ สอง จากการแสดง และใช้ชื่อว่า Magnum และในที่สุดวันที่ สอง กุมภาพันธ์ ปี สองพันสิบเก้า เขาก็ได้ประกาศให้เป็นสมาชิกคนที่ สี่ ของ line up ใหม่ ในปี สองพันยี่สิบ เมื่อวันที่ เก้า มกราคม วาย จี Entertainment ได้ประกาศบนเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของเขา โดยทาง วาย จี Entertainment ได้รวมยูนิตทั้งสองยูนิตเข้าด้วยกัน นั่นก็คือ Treasure และ Magnum ไว้ในกลุ่มเดียวกัน โดยมีชื่อกลุ่มว่า Treasure และในที่สุดวันที่ เจ็ด สิงหาคม ปี สองพันยี่สิบ เขาก็ได้เดบิวต์อย่างเป็นทางการกับวง Treasure และเปิดตัวในเพลง Boy